สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวตั้มอีกแล้วครับมื้อนี้ ตั้มออนทัวร์ channel ครับมื้อนี้เฮาเดินทางไปท่าแขกครับ <laughs> มื้อนี้เฮาจะเดินทางข้ามไปฝั่งท่าแขกด้วยเรือครับ เฮาก็ขี่รถแล้วมื้อนี้เฮาจะขี่เรืออีก ไปพบพ้อกันอยู่ฝั่งพุ่นเลยครับกับภาพบรรยากาศริมโขอ่าแม่น้ำโขงอันสวยงามครับผม ไปครับ ครับผมก็ภาพมัน ภาพบรรยากาศ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ ริมโขงครับ ก็ภาพบรรยากาศเรือครับ ไปเฮาลงเรือกันเลยคุณผู้ชม พบว่ากันอยู่ท่าแขก
เดี๋ยวเขาสิออก
ไปกับภาพบรรยากาศ
มาเอาโทรบอกเขานำเบอร์โทรอยู่หั่น
นี่ครับ โอ้ภาพบรรยากาศในเรือครับ คนหลายครับคุณผู้ชม มื้อนี้คนหลายแฮง เข้ามาถึงมื้อบ่มื้อนี้ ครับโอ้ยผู้สาวลาวเป็นผู้งามหามนี่เลย ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปพ้อกันฟังคุณต่อครับกับเก็บภาพบรรยากาศแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับ
เขาหมกเข้ามาเลย โอ้ยเฮ็ดเด้อยันมันเตะ
ครับ คุณผู้ชม นี่นี่ผู้สาวผู้สาวเราเดี๋ยวเราถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านใดเพิ่นสิไปทางใด ไปทางใดต่อผู้สาว
ไปหนองบก
ไปหนองบกเพิ่นสิไปหนองบกเจ้าเด้
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
บ้านเดียวกันมา นี่ครับคุณผู้ชม ก็ภาพบรรยากาศเนาะอยู่ในเรือ ตอนนี้เราอยู่ในเรือ นี่ครับเราอยู่ในเรือไปเก็บเบื้องภาพ ตอนนี้เราอยู่ในเรือครับคุณผู้ชม โอ้นี่น่าจะเป็นคนไทย บายบายให้กล่องเลยครับ นี่ อันนี้ไปไปไปเที่ยวลาวเหรอครับ จะจะไปตรงไหนของลาว
ไปไปท่าฝรั่งค่ะใช่ไหมใช่
ท่าฝรั่งโอ้ เพิ่นจะไปท่าฝรั่งครับคุณผู้ชม เข้าไปก็เพิ่นคนละทางครับ ภาพบรรยากาศในเรือครับ ปึ๊บ ไปครับเดี๋ยวไปพบพ้อกันอยู่ฟังผลเลยครับคุณผู้ชม ก็ภาพบรรยากาศ กับภาพบรรยากาศฝั่งลาวครับ นี่เลย ผู้ชม เรือกำลังจะเข้าเทียบท่านะครับ นี่ครับวันนี้มีสาวๆมาจากเมืองไทยด้วย เราจะพาเขาไปตากแดดครับวันนี้ นี่ครับ บอกให้กล้องหน่อยพี่ บอกให้กล้องหน่อย นี่ครับ กับพี่ๆคนไทยเนาะ ภาพบรรยากาศสวยงามครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน คุณผู้ชมก็ภาพบรรยากาศขึ้นรถเมล์ครับ อันนี้เราอยู่ที่เมืองท่าแขกครับอยู่ เมืองท่าแขกกับบรรยากาศรถเมล์ครับ วันนี้มีสาวๆด้วย สาวๆที่ขึ้นเรือมาด้วยกันครับนี่สาวเสื้อจากไหนก็
เสียนี่
เสื้ออันนี้อันนั้นนี่สะ
ซื้อมูลมา
อันผู้สาวนี่สะ ชื่ออย่างแม่
สมอันนี้ค่ะยายสม
โอ้ยายโสมอันนี้ ครับคุณผู้ชมก็ภาพบรรยากาศ การเข้านั่งรถเมล์เนาะ รถสองแถวเมืองลาวครับ เอามาเที่ยวเมืองลาว ครับมีภาพเลาะสกายแล็บบ้านคือบ้านเฮาเลย ครับเอ่อบ่าวตั้มเป็นคนขอนแก่นนะครับเด้ออย่าคิดว่าบ่าวตั้มเป็นคนลาวได้บ่ได้ตัวกันเพราะว่าอาจสิเว้าสำเนียงอ่าย่อหรือว่าผู้ไทยก็ได้ของของฝั่งของฝั่งท่าแขกเนาะ เออสลับสับเปลี่ยนกันไปครับคุณผู้ชมมีภาษาไทยมีภาษากลางกันบ้างแล้วก็ภาษาอีสาน แล้วก็ภาษาเหยาะรอได้ กับผู้สาววันนี้เขาจะไปทางเมืองหนองบก เขาลงลงผู้สาวแล้วเขาจะไปนำผู้สาวแล้วครับวันนี้ อืมเขาลงผู้สาวแล้วเขาจะเขาติดใจผู้สาวเขาจะไปนำผู้สาวแล้ว ไปครับกับการเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับในการเก็บภาพบรรยากาศเนาะคุณผู้ชม บางเล่าบ้านเฮา ครับเทศกาลปีใหม่ครับ จะได้ก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปพ้อกับบรรยากาศกันครับผม ไป ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตลาดยัง เต่าอันนะอันอันนี้
ตลาดหลักสาม
ฮะ
ตลาดหลักสาม
ตลาดหลักสาม
แม่นบ่แม่นแต่เนาะ
ไป เจ้าย่างก้อนไหมเขาจะไฟเจ้านี่
รถ
ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่ตลาดหลักสามครับคุณผู้ชม กับภาพบรรยากาศตลาดเราไปเลาะตลาดเบิ่งเลย วันนี้มีมีผู้สาวเด้ ผู้สาวพาไปลิ้นมื้อนี้ฮะ นี่ครับ ก็มีของขายคือกันครับ เสื้อผ้าหน้าแพรโทรศัพท์ อันนี้สองคนฮะ เออหันหน้ามาในเมล่ะ ครับมื้อนี้เฮา มีผู้สาวได้มื้อนี้ นี่ครับก็ภาพบรรยากาศเนาะตลาด นี่แม่ค้าคนสวยแม่ค้าคนงาม อันนี้ตลาดหลักสามครับคุณผู้ชม ก็ภาพบรรยากาศ พบกับพวกหัวมันมีขายโอ้มีตลาดขายค่ำครับ บักได้หลายเลย ตลาดหลักสามเมืองท่าแขกครับคุณผู้ชม ทางในก็หลายครับเฮาบ่ทันได้เข้าไปเดี๋ยวเฮาจึงสิเข้าไปเนาะ เอาพาไอ้ลงทางแล้วบัดนี้ฮะ
เขาก็ไม่เคยมา ไม่ได้มาสี่ห้าปีแล้ว
ป้าจะไปอยู่ไปอยู่ฝั่งพุ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องแอนแอนแอนนี้
มันยัง
สัมภาษณ์เนี่ย โสดอยู่วะ
โสด
โสดไอ้อันนี้ได้สะ
โสดอยู่
โสดโอ้ตายแล้วโสดสองคนเลยบัดนี้ นะครับ เอออาจจะเป็น ตลาดค้าส่งนะครับของของลาวนะครับ เสื้อผ้าเป็นมัดเป็นกระสอบก็มีนะคุณผู้ชม นะครับ ขนมนมเนย เป็นพ่อเป็นเพิดมีเพิด
งามเลยส่ง เลือกได้แล้ว
นี่ครับผู้สาวเลือกส่งอยู่ครับ ผมบ่แม่น
นี่นี่เอาไหมคะงาม
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหลักสามเนาะ ตลาดหลักสามเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับคุณผู้ชม
กินเฝอว่า
สภาพบรรยากาศตลาดครับ
เยอะปะ
กับ คนมาเที่ยวตลาดก็เยอะนะครับ
อันนี้คือต้องเอาอีกแรกบอก แรกก็ได้แบบอะไร แน่งามเนาะ แต่มันยำมันไม่ได้หนาวหรอวะ หนาวสีขาวไม่เอา
นะครับคุณผู้ชมสภาพบรรยากาศเนาะ ภายในพักวันนี้ ไป ไปเลาะเบิ้งมันมีอย่างนี้เนาะคุณผู้ชม นี่ครับสภาพบรรยากาศที่ตลาดหลักสาม นี่ครับตลาดมีกับเขาครับ แกงหน่อไม้ครับ กับข้าวหลายอย่างครับคุณผู้ชม เหมือนบ้านเราเลยเนาะก็มีเหมือนบ้านเราเลย
นี่เหมือนบ้านเราเลย
ครับ มีทุกอย่าง
บ้านเฮาอร่อยอร่อยจ้า
นานดีไหมคะ คนหน้าอีกแม่งามได้คนขายอยู่ข้างในพวก ไปครับเราไปดูอย่างอื่นกัน นี่ครับเขามีของกินเยอะแยะนะครับที่ตลาดหลักสามเนาะ บางคนอาจจะยังไม่เข้ายังไม่เข้ามาลึกนะครับมันก็มีเนี่ยครับ ไข่หงส์ ผัดไทย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมเหมือนบ้านเราเนาะ นี่ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับขนมไข่หงส์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ไปครับสภาพบรรยากาศเราไปดู ของขายกันครับ โอ้นี่ครับมีขายเส้น ไส้กรอก ไป โอ้นางเอกบ่าวตั้มเสียแล้ววันนี้ฮะไป นี่ครับ มีของขายหลายที่กันครับคุณผู้ชม นี่เรายังไปไม่หมดนะ เรายังเดินไม่ถึงครึ่งเลย ครับคุณผู้ชม สภาพบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเราไปหาไปดูอย่างอื่นกัน
เอาได้สบายดีไอ้เล็กน้อยลงเด้อ
โอ้ มีข้าวขาย ไปครับคุณผู้ชมเรา เดินไปต่อกันเรื่อยๆซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดหมายอยู่ตรงไหนเนาะ เราไม่รู้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ คือกับภาพบรรยากาศตลาดแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เบ้าตามอยู่ที่ตลาดหลักสามครับคุณผู้ชม ไปครับมาเบิ่งทางในกันมันจะมีอย่างนี้ นี่ก็มีผลไม้รากไม้ครับ ไปเราไปเบิ่งตลาดทางในกันว่ามีอย่างไรเนาะ ครับ อันนี้น่าจะเป็นตลาดสดครับคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสดของ เมืองเมืองท่าแขกเนาะ โอ้ครับมีหมู ขายหมูขายอะไรก็เต็มเลยผักสด ฟาดผักมางามเถอะ
ผักก็งามเด้อคนก็งาม
เพราะโอ้นี่แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นคนก็งามเพิ่นว่า ได้การเลย
ได้การเนาะ
โอ้ยผักเรางามแท้สดๆเลย เอาขออนุญาตถ่ายเพิ่นจังหน่อย ผักอีหยังฮะ
นี่ผ้าห่มจ้า
อ๋อ
ใส่ดาดใส่จุ่มเฮ็ดอ้อมได้บ่เด้อใครสนใจมาได้ราคาส่งราคาขายย่อยครบจ้า
นี่ผัก ว้าโฆษณาอีก เก็บค่าโฆษณาซะว่าหือ
ยอยอนี่นะยอยังเด้อ
นี่ครับ
ไว้มาพี่เนี่ยกว่ามาหาแม่เนี่ยกว่า
โอ้แม่ผมก็ยังครับโอ้นี่ก็สดทีเดียวเด้อ
แม่ก็จะให้เอาเกี่ยวได้แม่ก็ได้ได้เสื้อมีพระเจ้าพระเจ้ามาซอยมาเหลือ
นี่ครับ ตลาดตรงนี้นะครับที่บ่าวตั้มยืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ที่ที่ค่อยยืนอยู่ตรงนี้นะคือตลาดหลักสามเมืองท่าแขกเนาะ
มันจะแค่แข็ง
ตลาดหลักสามเมืองท่าแขกนะครับ มาได้ครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับผู้ใดที่มาซื้อจับจ่ายใช้สอยตลาดครับแต่ว่าผักเราสดอีหลีได้คุณผู้ชมนี่ทั้งสองร้านเลย ครับ ผักสดอีหลีนี้มีผู้สาวมายืนซื้อความนี่กับผู้บ่าวนี่เอางั้นใส่กล้องเมืองผู้บ่าวนี่
ระวังเด้อใส่ใส่ก้อนใหญ่สายเครื่องอะไร เออเขารีวิวอยู่เนี่ย สี่สิบห้าพัน
คักบ่คักได เบิ่งผัวเพิ่นใส่ค่ำสินว่าไงหนึ่ง ครับ กับกับบรรยากาศเนาะครับเนาะหยอกล้อเพิ่นไปครับคุณผู้ชม หยอกล้อกันได้เนาะเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า
ได้บ่เป็นอย่างจ้า
ครับกับภาพบรรยากาศเนาะโอ้เฮามารีวิวแล้วเก็บเงินเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้เด้อวัน ไปครับคุณผู้ชม เข้ามาต่อครับ ครับ โอ้ตลาดเขาเจ้าใหญ่อีหลีครับเฮายางบ่ทั่วเลย โอ้นี่ครับปลาทู อันนี้ร้านขายเห็ดนะครับคุณผู้ชมนะเราจะเป็นร้านขายเห็ดโดยตรงเนาะมีแต่เห็ด นี่ครับก็แม่ค้าคนงาม อ่ะ ได้การแล้วคนจะเข้ากองคุณวะ นี่ครับ กับภาพบรรยากาศเนาะ ของสดนะครับของสด ได้ครับ นี่ครับน่าจะเป็นภาพบรรยากาศ เพิ่นน่าจะลองโอ้ดีครับกับข้าวเพิ่น ขออนุญาตเพิ่นแล้วครับคุณผู้ชมห้องถ่ายได้
ครับครับครับผมเป็นยังครับ
มีอีก
ซอยจุ ซอยจุครับ
บ่ค่อยถ่ายเจ้าผู้ใด
ไอ้ก้อย คนงามคนงาม
คอยถ่ายเจ้าเจ้ามันยังชีใหม่คอยถ่าย
นี่ครับกับภาพบรรยากาศเนาะ ความม่วนซื่นยังมีอยู่ครับเดี๋ยว เราไปเลาะดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับครับผมครับ
ท่าน่ะเดียวกัน
ดีแซ่บ
ไป โอ้ตลาดเขาใหญ่มากนะครับซึ่งเราเดินยังไม่ทั่วเลย นี่ครับสภาพบรรยากาศเนาะ ฟ้ามีภาพยนตร์ต้มครับ นางต้ม นี่ครับสภาพบรรยากาศโอ้นี่ครับ ไปมีของอะไรหลายๆอย่างเนาะ โอ้มันใหญ่แห้งครับพยางบัวทัว นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ท่าแขกนะ ตลาดสดครับคุณผู้ชมตอนนี้
เที่ยวค่อยไปไกล
ตลาดสดหลักสาม กระเพราบรรยากาศโอ้นี่ครับ จากเนื้องัวเนื้อหมูเลยคุณผู้ชมเลย เนื้อสดเนื้อสดสดเลย เนื้องามเลยครับโอ้นี่ครับเคียงเนื้องามครับ โอ้ ในการ ในการเลย ครับเคียงเนื้อครับตอนนี้เขาอยู่ที่เคียงเนื้อของฝั่งลาวนะครับของตลาดหลักสามท่าแขกครับ กระเพราบรรยากาศโอ้ตลาดสดครับตอนนี้เบ้าตามอยู่ที่ตลาดสดครับผม เคียงเนื้อเคียงหมูครับ น่าจะ น่าจะหมดแค่นี้เดี๋ยวเขาไปข้างหลังครับ ไป ครับ บรรยากาศ
มานี่มานี่
นะครับกับตลาดเนาะ ตลาดสด เออซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
ไป
เมืองท่าแขกครับ กับภาพบรรยากาศเนาะ ครับว้าวครับ โอ้ งามไปดิ ครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวฝากไว้สักนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า บ่าวตั้มจะพาไปรอใส่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้มออนทัวร์ channel ครับผม กับบ่าวตั้มแฟนเพจนะครับทั้ง เฟซบุ๊ก ไปครับมื้อนี้เฮาไว้สักนี้ก่อนมื้ออื่นเฮาจะไปรอใส่ มื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ